ตำแหน่งท่อน้ำเข้า ท่อระบายน้ำ ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ มีผลอย่างไรต่อพลังงานฮวงจุ้ย เรื่องของท่อระบายน้ำ ตำแหน่งถังเก็บน้ำ หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำ ก็จะมีข้อมูลในศาสตร์ฮวงจุ้ยออกมามากมาย ที่โดยส่วนมากจะอ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของทิศมังกร และทิศเสือ โดยจะกำหนดว่าท่อน้ำเข้า ตำแหน่งปั๊มน้ำ และถังเก็บน้ำ จะต้องเข้าทางฝั่งมังกร หรือด้านซ้ายของตัวบ้านเมื่อหันหน้าออก เพราะมีความเชื่อว่าเป็นตำแหน่งที่ต้องการความเคลื่อนไหวเข้ามา แล้วมากักเก็บไว้ในตำแหน่งมังกร หรือถังเก็บน้ำ ส่วนท่อระบายน้ำออกจากตัวบ้าน จะต้องระบายออกทางฝั่งเสือ หรือด้านขวาของตัวบ้านเมื่อหันหน้าออกไป ซินแสบางท่านก็บอกว่าถ้าบ้านหลังนี้ใช้น้ำเยอะให้วางถังเก็บน้ำฝั่งซ้ายด้านหลังตัวบ้าน แต่ถ้าใช้น้ำน้อยให้วางฝั่งขวาด้านหลังของตัวบ้าน หรือแม้กระทั่งมีข้อห้ามในการตั้งถังเก็บน้ำหรือแท้งน้ำไว้บริเวณหน้าบ้าน เพราะจะส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ย หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ค่อยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องท่อน้ำเข้า ท่อระบายน้ำ ตำแหน่งปั๊มน้ำ หรือตำแหน่งถังเก็บน้ำเลย จะมีก็เคยเขียนบทความให้สังเกตถังเก็บน้ำที่เป็นโทนสีน้ำตาล ถ้าตั้งอยู่ใกล้ห้องนอนจะส่งผลให้มีอาการเกี่ยวกับหู เกี่ยวกับระบบการได้ยิน อาการเกี่ยวกับเส้นประสาทเท่านั้นเอง ที่ผมไม่ค่อยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เพราะว่าตำแหน่งต่างๆที่กล่าวมานั้นไม่ได้มีผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ยครับ เพราะน้ำถ้าอยู่ในท่อประปา หรืออยู่ในภาชนะปิด จะไม่มีพลังงานของธาตุน้ำจึงไม่ได้ส่งผลใดๆต่อพลังงานฮวงจุ้ย สำหรับท่านที่ยังวิตกกังวลเกี่ยวกับทางน้ำเข้าและทางน้ำออก ที่จะต้องเป็นฝั่งมังกรหรือฝั่งเสือ ให้ท่านคิดง่ายๆว่าใต้พื้นดินชั้นบาดาล ที่มีน้ำไหลไปมาผ่านใต้บ้านของท่าน ท่านก็ไม่ทราบทิศทางการไหลอย่างแน่ชัด แต่ท่านต้องไปวิตกกังวลต่อข้อมูลเชิงลบ ที่ซินแสบางท่านชอบนำเสนอออกมา ก็เพราะว่าไม่เคยมีใครอธิบายในเรื่องเกี่ยวกับพลังงานฮวงจุ้ยให้ท่านเข้าใจอย่างถ่องแท้ ดังนั้นท่อระบายน้ำ ถังเก็บน้ำ ปั๊มน้ำ จะตั้งอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ให้ยึดการใช้งานเป็นหลัก บางท่านจำเป็นจะต้องตั้งถังเก็บน้ำหรือแท้งน้ำไว้หน้าบ้าน เพราะพื้นที่จำกัดก็สามารถทำได้เช่นกัน เพียงแต่ให้สังเกตวัสดุที่นำมาทำเป็นถังเก็บน้ำทำมาจากวัสดุลักษณะใด ถ้าเป็นแท้งน้ำสแตนเลสก็จะเป็น วัสดุที่เป็นธาตุทองชิ้นใหญ่ตั้งอยู่บริเวณนั้น แต่ถ้าเป็นแท้งน้ำโทนสีน้ำตาล ก็จะเป็นพลังงานของธาตุดินชิ้นใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านของท่าน หรือในบริเวณอื่นๆ ที่ท่านต้องสังเกตว่าส่งผลกระทบต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านหรือไม่ เป็นสิ่งที่ท่านต้องสังเกตด้วยตนเองว่าตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ว่าส่งผลต่อพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่านอย่างไร ครับ